เริ่มกันที่ปี หนึ่งสองศูนย์หก จักรวรรดิมองโกถือกำเนิดขึ้น โดยผู้นำที่ยิ่งใหญ่เจงกิสข่าน ปี หนึ่งสองศูนย์เก้า มองโกปราบปรามเวสเทิร์นเซีย แสดงแสนยานุภาพในการรบครั้งแรก ๆ ปี หนึ่งสองหนึ่งห้า โจมตีและปล้นสะดมจงดู เมืองหลวงของราชวงศ์จิน ปี หนึ่งสองหนึ่งเก้า พิชิตจักรวรรดิควาชเมียน เปิดประตูสู่เอเชียกลาง ปี หนึ่งสองสองเจ็ด เจงกิสข่าน สิ้นพระชนม์ และโอเกไดคาน ขึ้นครองราชย์ต่อ ปี หนึ่งสองสามสี่ ราชวงศ์จินล่มสลาย มองโกขยายอำนาจไปทั่วเอเชีย ปี หนึ่งสองสี่หนึ่ง สงครามที่เล็กนิกะและโมหิ มองโกบุกยุโรปอย่างรุนแรง ปี หนึ่งสองห้าหนึ่ง มองเกข่าน ขึ้นเป็นมหาข่าน ผู้นำสูงสุดของจักรวรรดิ ปี หนึ่งห้าสองเจ็ด การปล้นสะดมแบกแดด ทำลายเมืองสำคัญแห่งตะวันออกกลาง จักรวรรดิมองโกยิ่งใหญ่มาก แต่สุดท้ายก็ถึงคราวเสื่อมถอย คุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้จักรวรรดิมองโกยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คอมเมนต์บอกเราหน่อย